ให้การสนับสนุนการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม ตั้งรางวัลนำจับกกตให้ หนึ่งถึงสองแสน แต่เราเนี่ยให้ หนึ่งถึงสอง ล้าน ถ้าใบเหลืองเนี่ยหนึ่งล้าน ถ้าใบแดงได้สองล้าน สจเนี่ยหนึ่งแสนถึงสองแสน ใครไปเจอ คนที่มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียง คุณต้องไปแจ้งกกตเลย
แล้วเราล่อซื้อได้ไหม
ได้ดิ เขาล่อเราอยู่แล้ว คือคือ คือเวลาเนี้ยเวลาเนี้ยเราไม่รู้แหละว่าเขาซื้อเสียงกันยังไง แต่ซื้อแน่นอน ถามว่าซื้อกี่เบอร์ ผมว่าที่มีกำลังซื้อเท ถ้าไม่ซื้อก็ก็ไม่แพ้ชนะกัน ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราออกไปสกัดเนี่ย แล้วทุกเบอร์เนี่ย happy มาก นะทุกเบอร์ happy เพราะว่ามันเท่ากับเป็นการช่วยให้นักการเมืองไม่ต้องเสียตังค์ แล้วผมก็อธิบายสสไอ้พวกสมัครสจทุกคนนะว่า วันนี้คุณเดินไปเนี่ย หัวคะแนนไปไปเจอหัวคะแนนบอกมันมีสามร้อยเสียง เอาเบี้ยมาเลย อ่าขอตังค์ห้าหมื่นขอตังค์เท่านั้นเท่านี้ไอ้ผู้สมัครสจก็ไม่รู้จะทำไง ผมก็บอกว่าคุณใช้สูตรผมนี้ ถ้าผมออกรณรงค์สถานีวิทยุทุกแห่ง ว่าใครเจอเบาะแสการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ให้เขาไปแจ้งกกต แล้วตั้งเรื่องเอาไว้เลย พอดำเนินคดีจบออกมาเนี่ย เงินไปรับกับผู้ว่าราชการจังหวัด ซึ่งผมกำลังจะหาเงินไอ้สามล้านสองเนี่ย มีคนพูดแล้ว ว่าจะให้ ว่าจะเป็นคนที่จะจะช่วยสนับสนุนเงินนี้ ถ้าถูกถ้าใครจับใบแดงได้ แล้วผมก็จะเอาเงินนี้ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดกับผอ.กกต.ตั้งไว้เลย ซึ่งมันจะเป็นแรงจูงใจ ถามว่าใครโกรธเราไหม ไม่มีผู้สมัครทุกคน happy หมดเลย เนื่องจากผู้สมัครไม่อยากจ่ายตังค์เหมือนกัน เขาไม่อยากจ่ายตังค์ แต่ว่า เราก็บอกว่าแล้วสื่อเนี่ย เราช่วยได้เรื่องเดียว เพราะว่าเรื่องอื่นเราช่วยไม่ได้ แต่เราไม่สามารถไปบอกว่าใครมาจ้างเราโฆษณาได้นึกออกไหมฮะ ใครจ้างคนนั้นผิดเลยกกตเชิญผู้สมัครทุกเบอร์ ยกเว้นสจนะ เพราะมันมากเกินไป แล้วแถลงข่าวให้เป็นข่าวระดับประเทศเลย ที่ที่อยากทำมีเรื่องเท่านี้พี่ที่ผมจะทำอย่างนี้ ผมจะจัดอีกทีนึง เอาสื่อสถานีวิทยุเรามาหมดเลย พบผู้สมัครทั้งหกเบอร์ ถ้าทุกคนเห็นด้วยเนี่ยก็เป็นภาระพี่ที่ หาสามล้าน เงินที่จะเป็นเงินสินบนนำจับ ซึ่งสามล้านนี้อาจจะไม่ได้จ่าย อาจจะไม่ได้ใช้ถ้าเราประกาศจริงนะ ถ้าเรารณรงค์สี่สิบคลื่นจริงนะว่าเจอที่ไหนแจ้งไงหนึ่งสองสามสี่แล้วผมจะเป็นศูนย์กลาง call center แต่วันที่ผมเชิญหกเบอร์มาเนี่ย พวกคุณต้องมา พวกคุณต้องมา เจ้าของคลื่นต้องมา ต้องมีพลังให้เขาเห็นว่าเฮ้ยเราไม่ได้พูดได้แต่ปากนะ เราต้องมีศักยภาพจริง แล้วการเป็นสื่อที่แท้จริงควรจะยืนอย่างนี้ แล้วถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย ผมก็อาจจะจัดดีเบต ผู้สมัคร เพราะว่า เราเป็นกลางแล้วแบบนี้ ไม่เสียไม่มีศัตรูกับใครเลยสจทุกเบอร์สบายใจได้ เวลาเราเป็นดีเจจัดรายการท่านสจทุกเบอร์เดินได้สบายใจสื่อพร้อมที่จะบอกว่าวันนี้สจไหนไปไหนคุณแจ้งเข้ามาเลย เราเนี่ยเราบอกให้หมดแต่ท่านสจอย่าซื้อเสียงนะ
คุณชาลีหรือพอชาลีก็ได้คุยมา เกือบจะหมดละ ไอ้เรื่องซื้อเสียงขายเสียงเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยผมได้นั่งกับคุณชาลีจนถึง ดึกมาก ได้โทรไปอเมริกานะ
ครับ
เรื่องจริง เหลือเชื่อนะประเทศที่ ที่มีประชาธิปไตยทั่วโลกยอมรับว่าเป็นเบอร์ต้นๆของโลกก็ยังมีการโกงการเลือกตั้ง พัฒนาไปเป็น ป้องกันทุจริตเรื่องอื่นๆมันเป็นบันไดขั้นแรก ผมคิดว่าไอ้เรื่องอย่างเงี้ย มันต้องมาด้วย จิตอาสาก่อน ในทำนองอย่างนี้ ถ้าทำขึ้นมาจริงๆ การซื้อเสียง อาจจะน้อยลงหรือไม่มี และถ้าทำต่อไปเรื่อยๆนะทุกสมัยเนี่ยหมดจากอบจ ก็เป็นนายกเทศบาลนครเป็นอบตอะไรพวกเนี้ย มันก็จะต้องใช้อีหลอบอย่างเงี้ยเป็นโครงการที่ทางกรุงเทพหรือส่วนกลางเนี่ยต้องมาศึกษา ว่า คิด กันทั้งประเทศแต่ยังไม่มีใครทำเป็น รูปธรรม
แต่หัวใจหลักก็อย่างที่บอกแหละ มันก็ต้องมาจากภายในของแต่ละคนน่ะแต่ละสถานี ว่าจะมองถึงผลประโยชน์ส่วนตนหรือว่า มองผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ผมให้ข้อสังเกตหลายๆครั้งนะครับว่า เวลาเราประชุมเนี่ย ไม่ว่าจะในนามของสมาชิก หรือว่าในนามกลุ่ม ก็แล้วแต่เนี่ย อันนี้ก็พูดกันตรงๆแหละ ว่าบางทีความร่วมมือแต่ละสถานีก็ยังน้อยเกินไป สำหรับกิจสาธารณะ แต่พอกิจ ใดก็แล้วแต่ที่มีผลประโยชน์เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นงบโฆษณาอะไรต่างๆพวกนี้ทุกคนก็จะ สนใจ อันนี้ก็ฝากท่านประธานไป กับท่านเลขาก็ลองคิดดูแล้วกันว่าเราจะนำพาไอ้สมาคม ในรูปที่เราเราเป็น
ถ้าทำเนี่ยมันต้องทุกสถานีเดินไปหมู่บ้านไหนก็ได้ยิน
บรรจุแล้วเป็นหนึ่งมีมอนิเตอร์กลับมาให้เขาได้ได้รู้ด้วยว่าเราส่งงานดี
ถูกต้อง
อ่าโอเค
ถูกต้อง ถูกต้องนะทุกคนก็ต้องเปิดจริงๆแล้วส่งมอนิเตอร์กลับมาผมก็จะให้ต้อมทำหน้าที่เลขาพอครบสมมุติว่ามันโฆษณาเต็มที่มันก็ถึงวันที่
อ่าคน
ยี่สิบก็ยังทำได้เลยเพราะเราไม่ได้รณรงค์หาเสียง
ทำได้รณรงค์พี่รณรงค์อ่าใช่
ถูกไหมก็ไปสุดที่ยี่สิบธันวา
เป็น
ถ้าเอาผมจะจัดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเชิญผู้สมัคร
ทั้งสี่เลย
ทั้งหกเบอร์ มาพบพวกเราเลย
พ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงย่าไม่โกงพ่อไม่โกงแม่ไม่โกงพี่ไม่โกงย่าไม่โกง